ยืนตำบักหุ่งน้ำตาก็พุ่งหลั่งริน เมื่อความรักพังสิ้น ยุพินจากไปไม่ลา
เพราะว่าร้อน
อ้าวตอนนี้เป็นการโชว์ฝีมือการตำบักหุ่งที่หินซ้อนนะครับผมโอ้โหขวัญพนาร้อนเลยจ้า <laughs> เอา
นะคะ
ใส่เส้นแล้วนะฮะขอชมหน่อยครับ
ใส่เส้นแล้วค่ะ
โอ้ยนะครับผม แหมอันนี้เป็นถาดเล็กนะฮะโอ้โหอุปกรณ์เพียบเลยครับผม อันนี้ถาดแรกนี่เอาเลือกเอาชัยนะฮะให้คุณป้าสมนึกก่อนนะครับ โอเคเลยตอนนี้ป้าไปหาผักบุ้งอยู่นะ นี่เทครกเลยครับ ไปครับแม่ค้าโอ้โหวันนี้ขายดีมากเลยนะฮะ
ค่ะ
หมดไปแล้ว40กว่าถาดโอ้โห ครับผมก็แซบกันนะครับวันนี้สุขสันต์วันแซบนะฮะ โอ้โหคุณขวัญพนานี่ขมักเขม้นนะฮะอันนี้อะไรครับปูแสมแลปูนา
ค่ะ
โอ้โหใส่ปูใส่ปูเลยสดๆเลยนะครับ
ปูดองสดๆค่ะ
โอ้โห สองตัวเลยนะฮะ
ค่ะนี่ให้ป้ากับลุง
ครับผม อ้าว ลุงกับป้าครับผม ใส่ลงไปแล้วโอ้โหสุดยอด มาเลยครับมาเลยครับ โอเค ครับผมตอนนี้ก็ข้าวเหนียวครับความสวยงามนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียบร้อยนะครับ สวยงามครับผมเยี่ยมเลยนะฮะ แม่คนนี้อันนี้ของป้าเลยนะ
ของป้ากับลุง
ป้ากับลุงนะฮะ นั่น มะเขือเปราะนะครับผม มะเขือเปราะใส่ลงไป เมื่อสักครู่กะปิใส่แล้วใช่ไหม
ใส่แล้วเรียบร้อย
มะเขือเปราะใส่ลงไปมะเขือเทศตามลงมา เนี่ยนะครับ
อร่อยไหมป้า
ป้าครับรสชาติเป็นไงครับแซ่บโปป้าโอ้ยขอบคุณครับ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
อืม
เอามา
นี่ป้า
ครับผม
นะคะ
รสครับ ฮะ
<laughs> ผงนัวค่ะป้า
ผมนัวไป ทีนี้
ปลาร้านะคะ
ปลาร้าครับโอ้โหปลาร้านะกล่องไม้ด้วยโอ้โห น้ำปลามา ไม้พิรมพรซะด้วย อ้าวโอ้โหตอนนี้ก็มะขามนะครับมะขาม ครับมะขามเปียกนะฮะ
เปรี้ยวไหมป้าฝีมือพอใช้ได้ไหม
อยู่ไม่เผ็ดพอดี ถ้าเผ็ดกว่านี้ไม่ไหว
ครับ ครับนี่ก็เป็น สูตรตำยกถาดขวัญพนานะครับ
มะนาวค่ะตอนนี้
ศิษย์เอกของรามินเขานะครับเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นการ
มะนาวเม็ดเยอะเลย
มะนาวนะครับโอ้โห มะนาวสวนเลยนะครับนี่
มะนาวสวนของป้าเลยแหละเนี่ย
มาสวนของป้าสมนึกเลยนะฮะมะกอก็ของป้าสมนึก
ของป้าหมดเลยนะเนี่ยป้า
<laughs> ครับผม โอ้ยลูกเท่าช้างเลยครับ <laughs> แม่
แม่ลูกใหญ่เขาดู ป้าไม่รู้นะป้าไปเก็บมันร่วง
นะคะ
เนี่ย
ลูกใหญ่
เอาโอ้โห นั่นใส่เข้าไปโอเค มาหา รับรองว่าแซ่บไหนขอชิมหน่อยครับ จ้า
เอานั่นมา
นัวสุดๆครับผม ใส่ลงไปแล้วโอ้โหสุดยอด มาเลยครับมาเลยครับ โอเค เอาละครับ ครกที่20นะฮะโอ้โหขายดิบขายดีนะครับเนี่ย แหม
ขายดีเขาจะได้คนซื้อนี่จะหน้าเปล่าๆเลยนั่ง
<laughs>
อร่อยป้าอร่อย
ขายทั้งวันครับวันนี้ โอเค